แล้ว ขอเธอจงกราบรอยฝ่าพระพุทธบาทสามครั้งกราบ กราบ องค์พระพุทธหนึ่งสองนะครับมีสองทางติดทางไหนก็ได้
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะ นี่
อธิษฐานพรที่ตรงกัน
อธิษฐานทำบุญร่วมกันนะคะทุกคน
และสี่ครับดูมือนะครับอย่ามัวคุยกันนะ
คนเยอะมาก
หนึ่งสองสามนี่กรอบปูนเล็กๆติดแล้วอธิษฐานให้โรคภายในกายเธอ
เป็นลูกสาวนะคะให้
ตอนนี้ขอเชิญได้นะ
ปิดทอง
เพราะว่าพี่น้องใน
กำลังปิดทองอยู่นะคะ ทุกคนปิดทอง
สถานกลางกรุงซึ่งมีทั้งพี่น้องจากโน่นจากนครศรีธรรมราช
บนเขาคิฌกูฏนี่แหละค่ะทุกคนกำลังปิดทองอยู่นะคะ นี่เฮียหินดำก็สุดยอดครับสุดยอด
อ้าวทุกคน นั่งลงเลยลูกเอาเหรียญเอาแบงค์ออก ลื่นลมเย็นเป็นสุขยากชุดละ10ชุดละ20ก็แล้วแต่เธอนะไม่กะราคาแต่ว่าถวายแล้วก็จะได้ผลเร็วยิ่งขึ้นเจ้าค่ะเอาทุกคนครับหนึ่งฝ่าพระบาทครับ